สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม.1 เล่ม1นะครับผมอยู่ที่บทที่1ครับเรื่องจำนวนเต็มนะครับผมนะ หน้า 18 นะครับผมข้อ 6 ใหญ่ครับผมจงเรียงลำดับนะครับจำนวนเต็มต่อไปนี้ครับจากมากสุดไปหาน้อยสุดนะ จาก คลิปที่แล้วนะครับลบเยอะๆค่ายิ่งน้อยท่องไว้นะลบเยอะๆค่ายิ่งน้อยนั้นแสดงว่าเริ่มเรียงข้อ 1 เลยครับ ข้อ 1 ครับ ตัวที่มากสุดคืออะไรครับ3ตัวลงมาคืออะไรครับ1ลงมาคืออะไรครับ0และตัวสุดท้ายคือลบ5แหมมีลบน้อยสุดอยู่แล้วลบคือการเป็นหนี้นะครับ2ตัวไหน มากสุดครับลบเยอะๆค่ายิ่งน้อยนั้นแสดงว่าลบ1เยอะสุด ต่อด้วยลบ4ต่อด้วยลบ6และลบ7ครับผม ข้อ3นะครับ ลบเยอะๆค่ายิ่งน้อยนะครับโอเคป่ะ ลบเยอะๆค่ายิ่งน้อยท่องไว้ตัวมากสุดคือเลขอะไร7ครับผมต่อมาคือ4ครับผม ต่อมาคือ ลบ1ครับต่อมาคือลบ5และตัวสุดท้ายคือลบ7ครับผมนี่โอเคนะอันนี้ไม่ยากแล้วรัวๆได้เลยเนาะข้อ4ครับตัวที่มากที่สุดคือเลขอะไรครับ9ไหม9ครับต่อมาคือเลขอะไรครับ5ต่อมาคือเลขอะไร0ต่อมาคือ ลบ2นะและตัวสุดท้ายก็คือลบ6นั่นเอง โอเคไหมข้อ5ครับ ข้อ5ตัวมากสุดคือ6รองลงมาคือ4รองลงมาคือ2ลงมาคือลบ2ต่อมาคือลบ4และตัวสุดท้ายคือลบ6ตัวนี้ เห็นไหมข้อสุดท้ายครับข้อ6ตัวมากสุดคือเลขอะไรครับตัวมากสุดคือ9ลงมาคืออะไร7ลงมาคือ0ต่อมาคือลบ6ต่อมาคือลบ8และตัวสุดท้ายก็คือลบ10เห็นไหมลบเยอะๆค่ายิ่งน้อยนะครับสังเกตตัวลบเครื่องหมายลบดีๆนะข้อ6ก็เสร็จแล้วนะครับผมไปดูต่อข้อ7ครับ ข้อ7ครับกำหนดให้จำนวนเต็ม5ลบ17ลบ4 0 21และลบ9จากจำนวนเต็มที่กำหนดให้จงหา จำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ระหว่างลบ17ถึง5อันนี้ให้นึกถึงเส้นจำนวนครับลบ17อันนี้5เห็นไหมอันนี้คือลบอะไรลบ16ลบ15อันนี้คือ4 3เพิ่มมาเป็นจบกันที่0แล้วก็ลบ1 1แบบนี้นะเห็นนะ นั้นแสดงว่าลบ17นะครับอยู่ระหว่าง ใช้คำว่าอยู่ระหว่างครับเป็นลบ17ได้ไหมไม่ได้เป็น5ได้ไหมไม่ได้เหมือนเลขที่อยู่ระหว่าง3กับ5คือเลขอะไรตอบเลข4ได้ตัวเดียวนะเราไม่ตอบ3กับไม่ตอบ5นั้นแสดงต้องอยู่ระหว่างตัวนี้ลบ17ไม่ได้นะ5ก็ไม่ได้ นั้นแสดงว่าตัวที่อยู่ได้ครับข้อ1เนี่ยตอบ ไล่จากซ้ายมาก็จะเป็นลบ9ครับแล้วก็ลบ4และ0มี3ตัว นี่ข้อ1ตอบได้แค่นี้โอเคไหม ข้อ2ครับจำนวนเต็มลบทั้งหมดที่น้อยกว่า21จำนวนเต็มลบทั้งหมดไงมีเลขกันบ้าง มีลบ4มีลบ9แล้วก็มีลบ21และถ้าตอบตัวท้ายเขียนและนี่และ ลบ21ครับตัวนี้ จำนวนเต็มที่มากกว่าลบ4จำนวนเต็มทั้งหมดเต็ม0เต็มบวกด้วยลบ4เป็น0ไหม0มากกว่าแล้วก็5ครับมากกว่าและตัวสุดท้ายก็คือ21ครับผม นี่ก็จบนะครับโอเคไหม ไปดูข้อ8ครับ กำหนดให้จำนวนเต็มครับเหล่านี้มา นี่กำหนดให้มาครับเหล่านี้จากเงื่อนไขในแต่ละข้อครับต่อไปนี้จงหาจำนวนเต็มอื่นๆอย่างน้อยหนึ่งจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มที่กำหนดให้ ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มที่กำหนดให้ครับจำนวนอย่างอื่นๆครับ อย่างน้อยหนึ่งจำนวนก็แค่จำนวนเดียว ก็ได้แล้วแต่เรา โอเคไหม ข้อ8เนี่ย จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างลบ17ถึง5เนี่ยเลือกได้เลย เลือกได้เลยคืออะไรครับลบ16ได้ ลบ15ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ต้องยกเว้นเลขเหล่านี้ นั้นแสดงว่าเราต้องเขียนเป็นลบอะไรไม่ได้ครับ เราเขียนเป็นลบ อันเนี้ยมันจะถึง1 2 3 4เลยนะครับมันจะเรียงมาไปจุดจุดจุดแบบนี้คือสัญลักษณ์ย่อนะครับก็เป็นลบ14ลบ13ลบ12ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ต้องยกเว้นอยู่3ตัวครับมีตัวยกเว้นด้วย เขียนเลขอะไรก็ได้นะตัวนี้ยกเว้นเลขอะไรครับที่อยู่ระหว่างนี้ก็จากข้อ1ไงยกเว้นลบ9ลบ4และ0นี่ยกเว้น3ตัวนี้นะครับ จำนวนเต็มที่น้อยกว่า21จำนวนเต็มที่น้อยกว่า21จำนวนเต็มลบที่น้อยกว่า21จำนวนเต็มลบไงก็น้อยกว่า21ก็เริ่มแต่ลบ1ไปเรื่อยๆลบ2ไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุดเลยโอเคป่ะไปเรื่อยๆแต่มันจะมีตัวยกเว้นอยู่ ตัวยกเว้นก็คือตัวที่เป็นลบทั้งหมดครับก็คือมีลบอะไรครับลบ4ลบ9แล้วก็ลบ ลบ17นี่ตัวนี้ โอเคป่ะเนี่ย เลือกอะไรก็ได้ครับ ต่อไปจำนวนเต็มที่มากกว่าลบ4มากกว่าลบ4ไปนับไปทางขวาก็ต้องเป็นลบ3ลบ2 1ลบ1ครับ0พอแล้วขี้เกียจก็เป็น1 2 3ไปยกเว้นเลขอะไรบ้างที่อยู่ใน พวกนี้ครับยกเว้นเลข0ป่ะ0ไม่ได้นี่ยกเว้นเลข0เนี่ยเลข0เนี่ยตัดทิ้งไม่ได้ มีเลขอะไรอีกเพราะเลข0อยู่นี่ไง นะครับ5แล้วก็21ครับผม นี่ที่อยู่ต้องตัดทิ้งไปได้แค่นี้โอเคไหมข้อ8เริ่มจะเล่นแง่เข้ามานิดนึงนะ ไปดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมนะคลิปนี้จะสั้นนิดนึงเพราะมีอีกหน้าหนึ่งนั่นเอง นะครับ9คุณลืมสแกนมาหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะต้องมีหน้า19อีกหรือเปล่านะครับกูไม่แน่ใจนะครับมันจะจบที่ตรงนี้มันก็จะตอบอะไรไม่ได้เลยเพราะโจทย์คำถาม ตายละ หนังสือมาคุณสแกนไม่หมดครับเนี่ยมันน่าจะขาดหน้า19ไป นะครับผมอ่ะโอเคนะไม่เป็นไรงั้นคลิปนี้ก็จบที่ข้อ8แล้วกันนะครับส่วนข้อ9ลองไปฝึกทำเองดู นะครับผมนะว่าเขาถามอะไรบ้างนะอันนี้คุณมีแต่ตารางนะครับแต่ไม่มีคำถาม นะถ้าใครมีคำถามอยู่ข้างล่างนะครับหนังสือครูไม่ได้เอามาด้วยวันนี้ นะครับ โอเคเนาะไม่เป็นไรข้อ9นี้อันนี้ทำเองแล้วกันโอเคนะทำเอง ถ้างงสงสัยคอมเมนต์ถามไว้ว่ามันตอบอะไรตอบประมาณไหนเดี๋ยวครูจะมาอัดคลิปให้แล้วก็เดี๋ยวตอบใต้คอมเมนต์ดีกว่านะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ